สวัสดีครับร้านนวนจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้พามาดูชุดสี่ประตูยก เบาะออกหมดเลยนะครับเป็นตู้ยกเบาะพิงนะครับ ก็ถ้าเน้นพลังนะครับเน้นดังๆแล้วก็ทำแบบนี้ไปเลยครับจบกว่านะ แรงกว่าตู้พื้นแน่นอนนะครับ ก็องศาความเอียงนะครับองศาความเอียงของตู้นะครับพื้นนั่งเนี่ยจะเป็นองศาเดิมของเบาะเลยนะครับ นั่งเดินทางไกลไม่เมื่อยหรอกครับนั่งได้แล้วก็ตู้ไม่สูงนั่งไม่หัวไม่ติดหลังคาส่วนตัวชุดเบาะเนี่ยก็จะมีตัวเบาะนั่งให้นะฮะเบาะนิ่มๆนะครับแล้วก็เบาะพิงก็จะมีให้ครบเลยคือครอบไปแล้วก็จะเหมือนเดิมๆเลยครับแล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยนะฮะ ขัดนิรภัยก็ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ลูกค้าเน้นพลังเลยครับก็ ตัวดอกจะเป็นสิบสองนิ้วนะฮะ สิบสองนิ้วตัวแรงๆเลยครับก็แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบสองก้อนนะครับขับด้วย power amp ห้าพัน วัตต์นะครับ บี เอ นะครับตัวนี้ก็แรง แรง สะใจแน่นอนส่วนระบบไฟคันนี้เป็นระบบไฟเดิมนะครับเดิมคือเป็นแบตเดิมนะครับสเปคเดิมเลยแล้วก็ ส่วนตัวที่สำรองไฟกับ power amp เนี่ยจะใช้เป็น อ่า แบตเตอรี่ แอล ที โอ อ่าคันนี้จะเป็น หกแอมป์นะฮะหกแอมป์สำรองไฟไว้อยู่ใต้ power amp เลยนะครับก็ เป็นแบตลิเธียมนะครับ อ่าที่ร้านผมไม่ค่อยได้ใส่คาปานะครับเพราะว่าคาปาเนี่ยมันจะมีปัญหา อ่า ปัญหาที่แบบว่ามันบางทีเราก็จะเจอตัวที่เสื่อมแล้วเวลามาใส่ในรถเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย เวลาไฟมันคลายหมดเนี่ย เวลาชาร์จเข้ามาเนี่ยพวกฟิวส์เฟิร์มันจะขาดหมดเลยนะครับอันนี้มันเป็นบางตัวนะมันไม่ได้เป็นทุกตัวแล้วก็ถ้าโชคดีเนี่ยก็ถือว่าดี แต่ถามว่าคาปากับตัว แบตแบตลิเธียมมาไหนดีกว่ากัน ถ้าเราไม่ได้เน้นจอดยาวเนี่ย ไม่ได้เน้นจอดนานๆไม่ค่อยได้ใช้รถเนี่ย capa ก็ใช้ได้นะครับแต่ต้องจะย้ำว่า capa จะต้อง อ่าจะต้องไม่เสื่อมแล้วนะถ้าเสื่อมแล้วแบต ลิเธียมดีกว่าแบตลูกลิเธียมลูกเล็กนะ สามแอมป์ อ่าห้าแอมป์สิบแอมป์ประมาณเนี้ยจะดีกว่าเพราะว่า capa มันไม่มีแอมป์นะครับแต่ ซี ซี เอ มันสูงแต่พวกนี้จะมีแอมป์แล้วก็ก็ จ่ายเร็วจ่ายเร็วคลายเร็วอะไรประมาณนี้ หน้าที่คล้ายกันแต่ตอนนี้มีแอมป์ทีนี้คำว่ามีแอมป์คือมันไม่คลายประจุออกนะครับมันก็เหมือนแบตเตอรี่แหละตั้งไว้เฉยมันก็จะไม่ค่อยคลายถ้าจะคลายก็คลายนานมากอะไรเงี้ยแต่ถ้า capa ถ้าเราเจอตัวที่เสื่อม มันจะคลายเร็วนะประมาณนี้นะครับ
ก็ชุดแบบนี้นะครับจะมีพัดลมนะครับลม flow เลยคือมีลมเข้าสองข้างนี้นะครับสองสามตัวอย่างเงี้ยก็เป่า flow ไปนู่นแล้วก็ไปเอาลมร้อนออกทางโน้นก็คือมีลมเข้ากับลมออกเล่นยาวๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องยกอะคริลิกขึ้นมาเลยนะครับต่อให้มีเบาะวางเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องยกแม่แอมเพราะแอมไม่ตัดแน่นอนการวางพัดลมการทำกล่องตู้แบบเนี้ยคือมันจะ flow ดีกว่าที่เอาไปวางไว้ใต้เบาะแล้วพัดลมเป่านะครับแบบนั้นน่ะมันไม่ flow หรอกมันไม่มีทิศทาง อย่างนี้มันเหมือนเอาตั้งใจคือเอาลมร้อนอ่าเอาลมเย็นเข้าไปเลยเข้าไปเป่านี่เลยครับเปิด power amp แล้วก็ไปดูดลมร้อนออกทางโน้นนะฮะอันนี้ผมจะเน้น ตรง power amp ขับเบสเนี่ย ให้เอาดูดดูดลมร้อนออกทางนี้ให้เร็วด้วยเพราะว่าถ้าเล่นหนักๆเนี่ย power amp มันจะได้ไม่ร้อนเร็วนะครับนะฮะ อันนี้จะเป็นระยะ ความเอียงของตู้นะครับเห็นไหมก็จะเป็นองศาเนี่ยองศาเดิมของรถเลยนะครับผมพยายามทำให้มันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พื้นที่วางขาด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็วางขาสบายเนี่ยกว้างขวางดูจากคอนโซลกลางนะครับนี่นะฮะ ไม่ยื่น เหลือพื้นที่วางขาเยอะเนี่ยอย่างอันเนี้ยถอยหลังมาสุดนะก็ยังมีพื้นที่วางขาอยู่มันจะแตกต่างจากตู้พื้นแล้วตู้พื้นเนี่ย อืมแต่ถ้าใครอยากทำก็ทำได้นะไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำเพราะเปลี่ยนว่าผมไม่ได้ทำก็ ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำนะทำได้แต่ถ้าคุยกันก่อนว่ารับความสูงได้นะรับความสูงได้รับความยื่นได้นะก็ทำได้ แล้วก็อันที่สำคัญคือว่า ต้องเลาะโครงเหล็กนะฮะเลาะโครงเหล็กออกเนี่ยตัดพื้น ตัดพรมนะฮะถ้าพี่รับได้ก็คุยกันได้แต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำเป็นตู้ทรงเนี้ยเพราะว่าลูกค้าเขา ไม่อยากเลาะโครงเหล็กนะครับเลาะเดี๋ยวเราอยากได้พลังเสียงแรงๆเนี่ยก็จริงๆก็คือผมผมพัฒนาตู้ตู้พิงตรงเนี้ยมานานแล้วนะครับเสียงที่ได้เนี่ยมันรูมันจะออกกลางตรงนี้นะ มันจะไม่ reflect กลับมาด้านหลังเวลาเวลาเปิดเพลงเนี่ย ลมมันจะไม่ม้วนอยู่ในรถถ้าตู้ที่เป็นตู้พื้นเนี่ย ผมจะอยู่ตรงกลางนี่นะครับเวลาเปิดเพลงลมมันจะม้วนนะตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าเปิดรถหลังถนนเนี่ยเบสมันจะไม่ค่อยลอยนะ แต่แต่แต่บางเจ้าเขาอาจจะไล่ไว้แรงก็ได้นะผมผมไม่พูดถึงในในมุมของผมแล้วกันที่ผมที่ผมไล่ไว้นะครับ ส่วนตรงนี้มันจะดังเหมือนรถจอดกระบะคือว่ามันจะ reflect กลับไม่ได้ reflect กลับน้อยก็เหมือนตรงนี้เป็นรูกลางที่เจาะกระบะเข้ามานะ ส่วน pot ก็จะมีขนาดใหญ่นะฮะ ขนาดใหญ่มากนะฮะแต่เป็นชุดสิบสองนิ้วที่เป็นแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบเนี่ย ก็จะเป็น pot ใหญ่เพราะว่าถ้าใครที่ทำสองร้อยยี่สิบเนี่ย อันนี้ไม่นับดอกจีนะถ้าเป็นดอกแบนเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นแรงแล้วเน้นแรงเน้นกระแทกเลยก็ว่าไป ถ้าใครที่ชอบนุ่มลึกก็จะเป็นดอกนอกแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าฟังรถแห่ก็เป็นดอกไทยจะตอบโจทย์ดีกว่านะ ส่วนในระบบคันนี้จะมี power amp ทั้งหมดเนี่ยเอ่อ สามตัวมีเสียงกลาง สองตัวแล้วก็เสียงเบสหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ sub จะเป็นเวทบอยสองร้อยยี่สิบสองก้อนนะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยก็จะมี damp หลังคาอ่ะครบเลย damp หลังคาแผงหลัง ครบเลยนะครับในส่วนที่จะต้องทำนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยลำโพงหลังเนี่ยที่ร้านผมไม่ค่อยได้เน้นอยู่แล้วเพราะเน้นทำให้มันทรงสวยเฉยก็คือจะใส่แค่คู่เดียวไม่ได้เน้นแบบ อ่าสี่ดอกอะไรอย่างนั้นนะแล้วก็คราวนี้ลูกค้าอยากให้ใส่ลำโพงประตูหลังด้วยซึ่งปกติผมก็ไม่ได้ใส่นะก็จะเป็นประตูหลังก็จะไม่ค่อยได้เน้นใส่เลยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเราทำประตูหลังอย่างนี้นะครับ ประตูหลัง ประตูหน้าทำแผงสองดอกนะฮะเวลาเราฟังเพลงเปิดประตูมาเนี่ย มันก็จะได้ยินแค่ประตูหลังถ้าเรายืนฝั่งท้ายรถนะฮะเพราะว่าเราจะยินแค่คู่เดียวซึ่งมันไม่มีประโยชน์นะครับ ส่วนประตูหน้าก็จะเป็นแผงประตูครึ่งบานก็จะเป็นแปดนิ้วแปดนิ้วนะฮะ ส่วนแหลมก็จะเป็น ที่เขาเรียกกันนะฮะก็คือเป็น super tweeter นะครับเป็นปลายแหลม ส่วนเครื่องเล่นคันนี้จะเป็นเครื่องเล่นเดิมนะครับเครื่องเล่นเดิมที่เป็นจอนะครับ ใช้งานร่วมกับ อ่าบลูทูธเสริมแล้วก็ใช้กับ pre เอส สาม เจ็ด แบบตัวนี้นะฮะ มีที่วัดโวลต์แล้วก็มีที่ ช่องใส่ pre นะครับก็ทำงานให้มันดูเรียบร้อยมีช่อง อ่ามีที่วัดโวลต์แล้วก็มีที่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้สองตัวนะมีลำปิดลำโพงหน้ารถปิดไฟประดับนะฮะ อ่า แล้วก็สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงหลักก็จะอยู่ตรงนี้นะประมาณนี้นะครับ นี้จะมีทำไฟหลังคาเพิ่มนะครับลูกค้าให้ อ่าเย็บหลังคาติดไฟกระพริบอะไรเงี้ยหรือหรือถ้าเป็นศัพท์ทั่วไปก็จะเรียกว่าอ่าทำหลังคา วี ไอ พี เนาะประมาณนี้ อ่าติดไฟเย็บนวม นี่เย็บนวมนี่ใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับถ้าอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อ่า ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ช่องทางการติดตามก็จะมีทั้ง TikTok YouTube Facebook นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ